ปลายเดือนสิงหาคม ผืนนาที่อวดรวงข้าวสีเหลืองทอง และเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดูสมบูรณ์แข็งแรงเต็มที่คือผลลัพธ์จากความทุ่มเทตลอดหลายเดือน พร้อมเก็บเกี่ยวได้ในวันนี้
พี่มั่นใจแต่ก็ลุ้นแต่เราก็ไม่วางใจเนาะเราก็ไม่วางใจแต่เราก็ทำให้ดีที่สุดอะค่ะแต่ตอนนี้ก็ยังปลอดเมล็ดอยู่ยังไม่มี <laughs> เดี๋ยวแปลงที่จะเกี่ยวนี้พี่ก็ต้องลุ้นอีก
วันเกี่ยวข้าวลงมากองแล้วกรรมการมาสุ่มน่ะนั่นแหละคือวันที่ลุ้นที่สุดใจมันมันเต้นแรงเลยแหละใครก็ช่างเป็นเจ้าของนาผมมาเป็นทุกครั้ง เพราะอะไรเพราะเรามีความตั้งใจอยู่แล้วว่ามันจะต้องผ่านทีนี้พอเรามาลุ้นอ่ะมันจะผ่านไหมเนาะผ่านไหมเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เราต้อง ใช้วิธีการสุ่ม ใช้เหลานี่แทงเอาออกมาประมาณหนึ่งกิโล แล้วก็ยังมีการกำกับเรื่องของความชื้นอีกนะฮะความชื้นเราดูในระยะช่วงของสิบแปดองศาถึงยี่สิบห้า
ความชื้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่านเกณฑ์
แล้วก็มีเสี่ยงทายจะเอาเอาเอากระบะซ้ายหรือกระบะขวา วัดดวงกันเลย บดสองสามครั้งแล้วก็มาโรยดู ในขณะที่โรยดูถ้าพบเมล็ดแดงหนึ่งเม็ดก็โอเค สองยังได้อยู่สามได้อยู่ถ้าสี่ยังได้ ห้านี่ไม่รับ
ไม่มีเมล็ดแดงผ่านการตรวจนะครับ
เมล็ดแดงนะคะในหนึ่งกิโลที่เราเอามาที่เราเอามาสี่นะคะห้ามเกินสี่เมล็ดแต่วันนี้เราสูตรเมล็ดเราไม่มีเลยก็คือเราผ่านเกณฑ์ค่ะความรู้สึกก็ดีใจค่ะดีใจที่แปลงเราสะอาดที่เราแบบตั้งใจทำมาเนาะแล้ววันนี้เราผ่านแล้วก็ดีใจค่ะราคาก็ดีอยู่นะคะก็ตันหนึ่งเนาะ หมื่นสามพันห้าร้อยเราทำตรงนี้เราขยันหน่อยแต่ว่าราคามาตรฐาน เราก็แบบได้ค่าเหนื่อยได้ค่าที่เราทำอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ทางมูลนิธิก็ยังมีรางวัลด้วยนะถ้าไม่พบเมล็ดแดงเลยเนี่ยให้อีกเป็นละ หนึ่งพัน บาทมันก็เป็นแรงจูงใจที่ทำให้เราเนี่ยได้ได้ ในการดูแลให้มันปานีเพิ่มมากขึ้นครับ
เช่นเดียวกับสมาชิกคนอื่นๆในกลุ่ม เมล็ดพันธุ์ข้าวของทุกคน เรียกได้ว่าผ่านเกณฑ์กันยกกลุ่มในช่วงปีหลังๆมานี้
เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่แล้วของสมาชิกเนี่ยแทบจะไม่ค่อยเจอ ไม่เจอแล้วจากสี่นี่ไม่มีละจะมีหนึ่งและศูนย์ศูนย์เดี๋ยวนี้แบบศูนย์ปอดศูนย์เยอะมากนะครับเรียกว่าเป็นมืออาชีพเพิ่มมากขึ้น
จากนี้เมล็ดพันธุ์ข้าวจะถูกส่งไปเก็บไว้ที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ จังหวัดสระบุรี เพื่อสำรองไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานต่อไป
ผมถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับ หนึ่งเขาจะได้ค่าตอบแทนที่ดีกว่าปกติ เพราะคุณผลิต เมล็ดพันธุ์ข้าว ที่ปราณีตมากกว่าปกติ
หัวใจของข้าวเนี่ยคือทุกคนมีความตั้งใจที่อยากจะ ทำข้าวให้ผ่านหนึ่งตัวเงินน่ะทุกคนต้องการผมไม่เถียง แต่หลักๆก็คือต้องการที่อยากจะให้มีข้าวไปสู่กระบวนการ พระราชทานมากที่สุด นะครับนี่คือหัวใจและต้องเป็นข้าวพันธุ์ที่ดี ต้องเป็นปทุมธานีที่ดี นะครับเมล็ดเต่งเมล็ดสวยนะครับเปอร์เซ็นต์ความงอกดีเอาไปไว้ตรงไหนมันก็งอกเอาไปไว้ตรงไหนมันก็ขึ้น
จุดเด่นของกลุ่มของเราเนี่ยนะฮะ ก็หนึ่งความเอื้ออาทร ในการช่วย เหลือด้วยกันสองก็คือมันเหมือนกับว่าเป็นรางวัลถ้าเราผ่านเนี่ยมันผ่านด้วยกันมันก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน